โอ้โหโหโหอย่ามากองใส่
น้องน้องจ้าเงียบไปแน่นะอย่าบังอายหลายแหล่
<laughs> ฮะปาดพวกมาไล่ว่าหันนี่เห็นผู้จัดการมันเอิ่นเห็นผู้จัดการเอนุซ่าเอิ่น
ว่า ว่าจังไหนครับ
เพิ่นข่อยว่ามันละเอิ่นไปหยัง
บอกเอินไปเอาเงินแม่นว่าไอ้
บุ้ยเราเอิ่นไปเอามาไล่แม่
อุ้ยตาอ่อนซ่อนเนาะ
อ่าพวงมาลัย
อุ้ย
อ่านซอยไอ้นี่ล่ะ
เอา
ไอ้ <laughs>
ไอ้
มา
ไอ้ไอ้ใส่
มาซื้อยาวเถอะ
ไอ้ใส่บ่ถือคนแล้ว
แมนบ่
เออแต่แต่ก่อไก่หอนฮ้อนหงยังเขียนบ่ถืออยู่
ไออ่านเองก็ได้ก็สั้น
ครับ
นี่จากน้องก้อยกันนิชาอุ้ยขอบคุณหลายๆครับน้องก้อยขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ
ครับ ครับ สุดยอดครับ
เอาเนี่ย อันนี้มันคือเซอร์ไพรส์แต่ว่าที่เนี่ย
อุ้ย
อันโอ้ยโอ้ยโทษโทษโทษ อันนี้เซอร์ไพรส์แห้งอันนี้จากสหายสหายประวัติวโหรัมและคุณโอดอนเมือง
โยว้าว
นี่เป็นมู เป็นเซียวเป็นมูนี่คือนักกีฬาโอลิมปิกทีมชาติไทย
โอ้โห
เออนี่
สุดยอดครับ
คบกันมาประมาณสิบกว่าปีแล้วเนี่ยสำหรับเป็นเป็นมูกันมากสำหรับคุณโอกับคุณประวัติ
โอ้สุดยอดสุดยอดครับ สุดยอดครับ
อ่าวันนี้เซอร์ไพรส์มากๆขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณหลายๆแล้วก็
ครับ แล้วก็พวงที่ห้อยอยู่คอ
พวงที่ห้อยอยู่คอนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ซื้อคุณคุณเว้ย
จากเฮียสมคิด ห้าพัน บาทบา
อุ้
ท
ย
ขอบคุณหลายๆครับผมอุ้ยขอบคุณยางกี่แตกกี่แตนเลย
สุดยอดมากครับ
ยังครับ
ยังอีก
ยังไม่พอเพียงเท่านั้น
ยังบ่เบิดอีก
ยังมีดอกกุหลาบสวยๆบ่ได้มาบ่ได้มาแต่แถวบ้านเฮาเลยนี่มาจากคนละโลกขัวโลกเลยได้ครับนี่
ปาด มาจากขัวโลกเหนือเลย
มาบอก <laughs> ใกล้ๆใกล้ๆ
ใกล้ๆ
มาจาก ยูเอส
มาจากสหรัฐอเมริกา
เอ
อุ
เออ้
ย
ยู เอส เอ
นี่แล้ว
นี่ครับจากพี่ก้อยครับผมมอบให้กับพี่เด่นชัยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยหูจักว่ากำลังใจหลายปานนี่
ขอบคุณครับ
สักไข่มาตะโดนหน่อยเนาะ
มาตั้งแต่เมื่อวานพุ่น
อีพี่อีพี่นากามาอีกได้ไอ
มาแน่นอน
มาฟรีเด้อ
มาเนาะ
บ่เป็นมาแต่ อี พี เจ็ดเด้ เพื่อเผลอ อี พี สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่อาจจะมา
อาจารย์ซีไอโรงงานไปเบิร์ดโหลด
เออมาสู่อีพี่เลยก็ได้ที
เออ
แบบว่ามันยังมาโอนอัวเนี่ยเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กันเนี่ยอยู่อยู่ข้างๆกันครับผม
โลเดียว
สิฮอด อี พี สิบบอไอ้ถามบอ
เป็นอย่างล่ะ
แต่ตอนนี้วงในกับพิษกันแล้ว
อีหยังค่ะ
วงในเริ่มพิษกันแล้วตอนนี้
พีดกันแล้วเป็นอย่างญาติคุณแหล่บ่
เออ บ่แย่งกันเป็นนางเอก บ่แม่นอันซุ่มนางเอกซุ่มผู้หญิงแย่งกันเป็นนางเอก
เนะ
ซุ่มผู้ชายแย่งกันเป็นนางเอกเออ
ซุ่มหมอลำน้ำกันนี่ละแย่งกันเป็นนางเอก
ตายแล้ว
เกินวิธีใส่แอดดีเอโนชาเอ็มเสถาแย่งกันเป็นนางเอกเดี๋ยวนี้
เบิ่งหันข่อยบ่มาบ่มันหยังเด้
เป็นหยัง
ข่อยเครียดว่าหมู่เอาวิกไปเสียง
จังซี่ก็มีบ่เดียวนะ
มีคือกันครับไอ้
มีโอ้ยเนาะ
ขั้นไอ้มาอยู่น้ำไอ้ก็สิเป็นนางเอกเด้
อีหลีเนี่ย
ข่อยย่านแล้วแย่งข่อยอยู่นี่
โอ้ยสิไปหาโกนขาหน้าแกงก่อนสูสัน
ขอบคุณไอเดนใช่ครับมาร่วมสนุกกับทีมงานเดาฟ้าปีนมือนี่แต่ว่าพี่น้องครับยังบ่เบิดเพียงเท่านี้เด้
ครับ ครับ
นะครับรอบหน้ารอบในนี่แบบรำลึกความหลังนะครับยุคเก้าสิบ
ยังไม่หมด ย้อนอดีตไปอีก
ย้อนอดีต
ยุคเก้าศูนย์
เมียนครับ
ยุคเก้าศูนย์ปีนั้นไอ้จำได้ว่าประมาณปีสี่แปด
ปีสี่แปดโอ้
สี่เจ็ดสี่แปด
สี่แปด
สมัยนั้นไอ้กำลังเป็นหนุ่มอยู่
เออ
ไอเป็นเบาสำหน่อย
สมัยนี้กับ
โอ้
ตอนนี้ไง
เป็นเป็นหนุ่มอยู่คือเก่า
หนุ่มมือเก่าหนุ่มมือเก่า
เออยังคือเก่าครับไอ้เดใช่
ครับ
<laughs> มันผ่านมากกับกหลายปี คันผู้จำได้คันผู้เบิ้งซีดีเทือนตอนนั้นกางเกงขาวกับเสื้อสีชมพู
แมนครับนี่ละ มีบ่มือนี่
เตรียมมาอยู่
ว้าเลย
เออ เฮ้ามาเสื้อไพ่ปานนี้เฮ้ามาย้อนยุคปานนี้มันต้องสมบทสมบาทเนี่ยมันต้องเอาแบบจริงจัง
เดี๋ยว
เออ
เลย
ผมเดี๋ยวผมหาขาไม่ลอยฟ้าให้
อีหลีบ่
แมนครับ
โอ้ยนั่นแหละกางเกงขาบานสีขาวจัดทาเบิ้งโลดเด้อพี่น้องเด้อ
เตรียมไว้ทาแล้วเรียบร้อยครับไม่ร้อยฟ้า
เตรียมไว้เรียบร้อยเออเตรียมไว้เรียบร้อยแต่ว่า
อือ หืม
ยังบอกเพียงเท่านี้
หืม
แขกรับเชิญมาเดาฟ้าเปลี่ยนมาต้องมีซาเล้งตัว
ต้องมีซาเล้ง
มันต้องไม่ธรรมดา
แมนก็จัดเอาจริงๆขออนุญาตถอดพวงมาลัยก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงเตยล่า
เออนี่
ถอดเพราะว่าถอดเพราะว่าไล่มาแล้วก็ถอดกางเกงออกค่ะไอ้
ช่วงเตยล่าเขาเอามาอีกนะครับ ว้ายเป็นยังก็ต้องถอดกางเกงแหละ
อ้าวจะได้เล่าง่ายๆ
ถอดถอดกางเกงไผ
เอาจังซี่แหละแต่ง
เนาะ
อืม
ตัวให้อ้ายเออเอารองเท้าโบทเท้าโบทให้อ้ายสโลงให้อ้าย
ไอ เห็นก็ถือรองเท้ามารู้ชะตากรรมแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวให้ทีมงานเอารถซาเล้งรถเฮเฮามาสก่อน
ไอ้ต้องเปลี่ยนรองเท้าบูทแม่นบ่
เปลี่ยนครับอ้าย
ส่งในก็ต้องเปลี่ยนได้ไอ
เออบ่ต้อง ตายแล้ว
อ่า ต้องเปลี่ยนให้ครบชุดครับมาเด้าฟ้าปิ้น
ยังสโลงเด้อ
ศิลปินผู้ใดมากกัดต้องเด้าบนทุกคน
ห่วย ความฝันข่อยได้เนี่ย ความฝันข่อยได้เนี่ยว่าครั้งหนึงข่อยต้องมาหย่มรถคันนี้ให้ได้เห็นเตเอนุซ่าใส่อยู่ว่าสัน
แมนวะ รถคันนี้มีมูลค่า มากกว่าสิบล้าน
อุ้ยสิบล้านบาท
หาเงินในเอนุชาติได้มากกว่าสิบล้านแล้วได้เนี่ย
โอ้ยข่อยขึ้นก้อนบ่เที่ยวข่อยได้จักสามล้านก็เอาดอก
แต่ว่าบางช่วงรถคันนี้น่าจะได้สามพันไปบันกอกหน้าแก้วนี่
เอา
ให้ไอ้
ใส่
ไอ้ไอ้
และเปลี่ยนไอ้
หืม
ไอ้
ครับ
ค่อยๆสูบลงเนาะ
ค่อยๆสูบบ่ ไอเฮ็ดค่อยบ่เป็นเด้
อย่าสูบแห้งเด้ มันสิลวง
เฮ็ดค่อยบ่เป็นตัว
บัว
นี่
แล้วมันให้อ้ายมาแล้ว
มาให้อ้ายนี่ล่ะ
อันมันเจ็บละห้องเออเลย
ใส่ผ้าสลงยังสิเจ็บ
ยิบถือผืนซักบ่ล่ะเฮ้ย
ซักบ่ซักกับบ่เป็นหยังส่งอ้ายกับบ่ซักคือกัน
เป็นตะโฮมกันดีเนาะ
อุ้ยใส่เขาแล้วมันคือ วินมองแถวว่า
เป็นจะไดครับไอ้
คือว่าไอ้คือว่า
เริ่มจะคือแล้วเด้
นี่
อุ้ยคือคือคืออุ้ยเป็น
อาจารย์
เป็นเกียรติอย่างยิ่งวันนี้ที่อ้ายเด่นชัยขึ้นรถแห่สามล้อให้ผมครับ
ไอ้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 
ข่อยบ่ได้ยอมข่อยบ่ยอมเด้ ฮะ แม่นหยัง
อย่าเพิ่งว่าใส่เกียร์ยังมันจะไหล
โอ้ได้ทุกที่ทุกท่าเลยเนาะ
อุ้ยอาจารย์ดนตรีลำซิ่งกันจะมาดู
โอ้ นี่
เราจัดเองแล้วเลยตอนนี้
เอา เอาเลยไอ้เฮ้ย
นี่เอนุซ่าแล้ว จัดเตรียมขึ้นยังนี่
อันนี้ยุมซ้ำนี่หัวแต่ได้สามพันเด้พี่
พอจะได้ถาม
มันบ่หันหอดสามล้านง่ายเด้นี่
เอาเงาพี่น้องเงา
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้แล้วก็จัดเต็ม
ต้องเน่าได้ไอ้ต้องเน่า
เดาเนี่ยไอ้เดาเนี่ยเดา เดาเดาเอ้ยเดา
เอ้ย เอ้ย
เดา เป็นจะไดครับไอ้
โอ้ยกับบล็อกล้อไปเห็นใช้เบรกมือเนี่ยเปียง
ล็อกล้อไว้ให้เพื่อนแน่
ล็อกไปดีๆเฮาล็อก
ตายแล้วมันสิผู้ทาผ้าผู้เฒ่ามาหาตกรถตกเรือได้นี่
เอาเดี๋ยวผมล็อกไปให้แล้วล็อกฟังคนไว้
โอ้ยพ่อแต่ได้จักบาทก็
ว่าแต่ได้หาพันตอนนี้
โอ้ยกูจะเฮ็ดตอนนี้จังสิได้พอสามล้านสิบล้านคือเขา
สูบไปช่วยกันนี่แหละครับไอ้
แต่ว่าถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูง
เป็นอย่างครับไอ้
เตะมายมใส่รถคันนี้อีหลีนี่มากอีหลีเนี่ย เออ รถคันนี้ไปทั่วโลกด้วยนี่ พี่น้องเห็นทั่วโลก
ฮะ บอกโอ้
แมน
แมนรถคันนี้ไปทั่วโลกแล้วอีกจะน้อยก็สิได้ไปบันกองหน้าแก้ว เชื่อข่อยรถ
เพื่อนรับซื้อของห้างมาเดี๋ยวนั้น
แมน
โอ้ยหา
โอ้ย
หาเบาบาเพชรบาเพิ่นไหล
โควิดได้ไอเอาน้ำสิ่งน้ำยางอีกจะน้อย
เออเอ้า
เอาเดาซะก่อน เดาซะก่อนไอ้
เจ้าจะก่อนก่อน ค่อยๆเด้อบันสิบ่เอาแห้งเด้อบันนี่
เอ๊บ เอาไอ้เอา
ไปแหละอีหน่อยรับสิ่งฮอนซอยกัน
ไอ้ ฮึบ ฮึบตะแกรงล็อกสี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตะแกรงล็อกสีไอ้
อุ้ยอดซ่อนแอวเว้ย ได้สามหมื่นละไอ้ บ่หอดสามล้าน
ง่ายดอก
เฮ้ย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 
เออ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย
นำไปแล้วสี่ประตูต่อศูนย์
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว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 อาจารย์เดี๋ยว
ขอยาดมเนี่ย
อันแหละ
ฮะ
ส่งส่งเราสิบ่หันเคยเดา
บอ
โต
ขึ้นไปเดาน้ำไอเนี่ย
โตต้องสาธิตละละแหละ
จะดีบอกอาย
ดี
ยับไปสันอาย
อีลามา
ขอบคุณทุกคนค่ะที่มาในงานของเรา
โอ้เก่งเนาะ
งาน
อาย
เอา
อีหยัง
ดีใจบอ
ดีใจ
ที่จะมีมือนี่
ดี
มึงน่ะดีใจอยู่แต่ว่าไอ้เราส่งส่งเสียใจเราเบื้องหน้าแล้ว
เอา
ดีใจบอที่ได้มาขึ้นซ่าเลยกับน้องนี้
โอ
่
ก็ดีใจแล้วเนาะอุ้ยรถก็ดิเป็นตะหย่มว่าสัน
โอ้ยดีใจไรอีแหละ
เอาไอ้ขออีกเทียนึงเอิ่นสร้างน้องแบบว่าหันนี่
เอิ้นสร้างน้องแม่บ้างหัน
เอิ่นสลัดเทิงน้องเทิงเดาครับไอ้บ้านนี้นี่
พาไอเห็ดพาเอ็ด
จัดไป
เอาอาจารย์
โอ้ย เสียงกำลังมาพี่น้อง
พาไอเฮ็ดเด้อแหละ
เออ เมืองจางฟางฟ้ากำฝ่ายทางอีสาน
ฮึบ
คิดหอดตาหวานแฟนอายอยู่บ้านนา
จับซ้าย
ป่านนี้เจ้า
เฮ้ย เฮ้ย
ก็สิเอิงน้องน้ำตา
ที่เหลือเก่งเลย
ยามมือใดโอ้ยคือบ่เด้งเรา ห่วงอยู่เทิงบน
นี่
แนมฝนหำย้อยแดดอ้อยห้อย ยามเมื่อแลงเอ้า น้องคำเพลงคือสิกลุ่มหัวใจสับสน
อีกเนี่ยไอ้
ถ้า
แห้งอีกเนี่ยแห้งแห้ง
ก็ลา
แห้งแห้ง
ถ้าอายอีกบ่เดิน
แห้งแห้ง เอ้ยแห้งแห้งเอ้ย
สิกลับโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยไอ
เป็นไดแหละ
หนูว่ามันถูกอีหลีเลยหนูว่า
มึงมากกว่าบัดมึงมากกว่า
สีบ่สีบ่ถึงอีหลีจะไหนก็ไอ้ตั้งใจเนาะ
หนูว่ามันบอกคือต้นสมับมันไหน
ก็คือ
จะต้องเงาครูก็เออนุชาจะต้องเรียกแบบคือไอเออนุชาเลยไอ
เอ
ดีป่ะไอ้
มาเสื้อว่าครูนี่สูสีหนูนี่สูสี
ปาด
นี่แหละสูสี จะลงแดงเรื่องเงินมา
เอาไอ้กับน้องนี่นี่
มันสิบ่ล่อหลุดออกบ่สองคน
บอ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 รู้หนูรับประกันในฟันหนาของหนูเลยค่ะ
แต่ว่าก็อยากฟังเพลงนี่ไหมไอ้
เพลงไหน
เพลงงัดทางงัดเนี่ยมันเป็นแต่เดาเท่ดี
งัดทางงัด
เอาอาจารย์
จัดมา
เจ้
เฮ้ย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 
งัดแล้วนะไอ้
ไปงัดทาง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 งัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดโอ้งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทาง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 งัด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 
อุ้ยเทิงงัดเทิงหนึ่งบาทเลยเป็นได้ไอ้ความรู้สึก
ไอ้สู่ต่อมาไอ้สู่ต่อมา
ไอ้ขอยอมแพ้ได้วะกระสมพ่อดังเขากระจังดังเออนุซ่าก็ได้เขาเดาเก่งเดาเป็นเดาทนเดาท่านกระรอกกระเดีย
เดาไปทั่วไปทีบไอ้
คอยนี่สิบบาทคอยกระเซ้าแล้ว
โอ้ยสัวเสียเงินฟาดลมฟาดตายเนาะไอ้กับผมนี่ไหม
แมน
คันว่าไอเด่นกับว่าสันเอาอยู่วันขึ้นไม่กันแจ็คสันเอ้ยคันว่าเอโนซ่ากับเด้าอยู่ว่าสันขึ้นตั้งแต่เพลงเนี่ยก็ให้เด้าโลดส่วนทอดตีสองตีสามตาย
เออนุซ่านี่สไตล์เดา
ครับเด้า
แต่ว่าเด่นไส้สมัยเตกี้นั่นบ่
เฮ็ดได้ไอ้
หมุนประมาณแปดสิบรอบเลยแต่ละมือนี่
โอ้แล้วธรรมัดหมุน
ไหลตั้งแต่เวทีข้างพุ่นฮอดเวทีข้างพุ่นสุดพุ่นสุดพี่อยู่
เอา
จนผู้ฟังบอกว่ามึงเศร้าไหลสักคนกูไล่ตา
เดี๋ยวมือนี่ไอ้กับสิไลให้พี่น้องเบิ้ง
เออ
ช่วงช่วงยุคเก้าศูนย์เนาะ
แมนบ่
ศูนย์
เอาเอาขอบคุณไอเดนใช่ครับช่วงนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
เล็กๆน้อยๆ